เอาละครับผมอยู่กับวิถีนายทองครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ครับผม เพิ่งจะยี่สิบสี่ครับผมเที่ยงคืนนะครับนี่ฮะออกมาแลนเบา เที่ยงคืนครึ่งครับผมไปฟาวแลนแล้วครับผม ล้มกับประมาณล้มสิบครับจักสิขึ้นมาขึ้นบู้ครับไป ที่เรียบร้อยครับผม ต่อวาวอยู่ทางทิศนี้ครับผม ไปทางนี้ฮะไปทางเอียงทิศอย่างวะ ทิศตะวันตกครับผม มันเอียงพุ่นพุ่นคือไปทาง เหนือหรอครับผม เนี่ยแต่ก็วาวอยู่ทางพี่ครับผม พี่ อันนี้พูดขึ้นไปพูน แต่ก็วาววาววาวจะมาซื้อนี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้แต่ว่านี่ไปพูนครับ เอาผมขออนุญาตไปนอนกันครับผมฮ้อน พอกันมือนะครับผมมาอีสอดบ่ ล้มวันที่ยี่สิบสี่ครับผมล้มสิบ เที่ยงคืน โอที่ยี่สิบสี่ครับผม สอดแกงครับผม บักฟ้าสอดแกงครับนี่ สนูไม่ขาด นี่ครับผม สอดแกงครับ วันนี้ก็จะมีลมอีกครับผมวันนี้ประมาณสามทุ่ม จวดดีเขาครับ ใกล้สิปิดฤดูกาลแล้ว ปิดฤดูกาลรอบสองครับรอบนี้ คนละ หวนวาวอยู่หุ่นครับหวน จักต้นไม้ต้นยางหุ่นครับผมนี่ต้นไม้ต้นยางนี่ อู้มาอยู่ทางหุ่นครับเมื่อคืน วันนี้มาอยู่ทางผีละ เอาขออนุญาตกูนะครับ มันจะสวยแล้ว แล้วครับผมเสือก ไม่กล้องไม่โฟกัสอีกโอ้ my god ครับ อยู่โคตรสูงครับผม อยู่อย่างสูงเลยครับผมลมฮ้อน ลมหนาวเนี่ยครับผมตอนย้ำเขาย้ำฮ้อนแล้ว ย้ำสอกกับว่าหนาวครับ อย่างเอียงๆครับผม หนักสนุกฟังนั่น เอียงสนุกฟังขวาอะไรบ่เดิมจริงว่าลูกนี้มันนิ่งอะ มันตรงครับ ไปเอาลงกัน อุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยเฮีย เดี๋ยวผมจะเขาอะไรครับผม หัวซัก ก่อน สโนไม่ขาดอะไรไม่เป็นอะไรครับผม เนี่ย ครับผม คลิปนี้ก็อีซ้ำเดียครับผม พอกันย้ำแคลงครับ แลนี่คือเขา จวดนี่คือเขา